ครับมาดูพระเครื่องวันนี้นะครับ เหรียญปกไตรมาสนะครับแจกทานหลวงปู่มหาศิลานะครับ รุ่นเศรษฐีรวยปาฏิหาริย์นะปกไตรมาสหลวงปู่ศิลา ครบ77ปี
รุ่นเล่าให้ฟัง ฝรั่งมาเที่ยวไทย
ปกไตรมาส
แล้ว
77ปี
เสร็จปุ๊บก็กลับไปต่างประเทศ
หลวงปู่มหาศิลานะครับ เลขโค้ด938นะครับตอกแจก
แล้วก็ อยากจะกิน มันมีร้านอาหารไทย
ปี64นะฮะ เอา 1,300 นะครับ 1,300
ไอ้คณะปลาเค็มเนี่ยแต่จำชื่อเมนูไม่ได้ ก็เลย
รูปหล่อหลวงปู่นะนะครับ
แต่จำปลาเค็มได้
หลวงปู่นะ5รอบนะ
เด็กผู้หญิงเดินผ่านไปเอามือ
5รอบปี55 2555นะครับรูปหล่อหลวงปู่นะเนื้อฝาบาท5รอบหลวงปู่นะวัดหนองบัวนะครับลูกศิษย์หลวงปู่สุขนะครับ เอา700นะ700บาท ไม่รู้ว่าก้นมีจานหรือเปล่านะอ๋อมีจานเอ๊ะ มองไม่เห็น ส่วนมากรุ่นนี้จะมีจานนะครับ ก็คล้ายๆอยู่เหมือนกันนะ ต้องระเบิดดูนะครับเอา700พอปลอหลวงพ่อเกษมลงยาน้ำเงินนะครับกระไหลทองลงยาน้ำเงิน เหรียญลงยารุ่นนี้นะครับไม่ค่อยมีออกมาให้เห็นเท่าไหร่นะ มีน้อยมากๆนะครับหมุนเวียนที่ตลาดเนี่ยที่ผ่านมือกันเนี่ยน้อยมาก พอปลอลงยาหลวงพ่อเกษม กระไหลทองลงยาน้ำเงินนะครับ กระไหลทองลงยาน้ำเงินเอา 1,600 นะ 1,600 บาท พร้อมเลี่ยมกันน้ำนะครับของหายาก เหรียญพระพุทธชินราชปี43นะครับหลวง ปู่บุญพุกเสกนะครับเหรียญพิธีจักรพรรดินะครับ พระพุทธชินราชเนื้ออัลปาก้านะครับออกที่พิษณุโลกนะครับหลวงปู่บุญร่วมเสก นะเอา500อ่ะ500 บาทพอ สมเด็จพระครูมูลปี 2500 นะครับสมเด็จพระครูมูล ปี 2500 นะเนื้อมวลสาร เก่าของสมเด็จโตนะผสม พระครูมูลปี 2500 เอา500 บาทนะสภาพ น่ารักนะดูง่าย รูปถ่ายหลวงพ่อโอภาสีนะครับ รูปถ่ายทันตัวหลวงพ่อโอภาสี รูปถ่ายทันตัวหลวงพ่อโอภาสีนะสภาพ <laughs> ดีก็ยังเห็นชัดอยู่บ้างนะ เอา800แล้วกันนะ800 บาท เหรียญหลวงพ่ออุตมะนะครับหลวงพ่ออุตมะ กาญจนบุรีนะครับ ลูกศิษย์นะสายทหารนี่รู้จักนะครับเป็นพระประสบการณ์ราคาไม่แพงนะกาญจนบุรี หลวงพ่ออุตมะนะครับ เอา300นะ300 บาท พระหลวงพ่อพิงค์นะครับวัดบางประกอบนะครับหลังยันนะซ่อนหัวนะครับ พระหลวงพ่อพิงค์ วัดบางประกอบหลังยันนะซ่อนหัว นี่นะครับ เนื้อหาเก่ามากนะครับ หลวงพ่อพริ้งวัดบางประกอบหลังยันนะซ่อนหัว เอา1,000นะเอา1,000 1,000 บาทพอแล้วนะครับ สมเด็จทรงใบโพนะครับหลวงพ่อสุพจน์นะครับวัดสุทัศน์นะฮะ จัดสร้างปี2485นะครับพิธีเดียวกับปลุกเสกพร้อมกับพระพุทธชินราชอินโดจีนนะครับรุ่นนี้นะ ประสบการณ์ไม่ต้องพูดถึงนะครับ เนื้อผงพุทธคุณล้วนๆนะ2485สมเด็จทรงใบโพ เอา1,200แล้วกันนะขายไวๆดีกว่า 1,200 บวกบางๆนะครับ ตลับสีพึ่งหลวงปู่สุขวัดโพไซทองนะครับมีสีพึ่งอยู่หน่อยหนึ่ง นี่ เมตตาค้าขายนะครับ หลวงปู่สุขวัดโพไซทอง800 บาท หลวงพ่อยิดนะครับหลวงข้าวหลวงพ่อยิดวัดหนองจอก เหรียญรวงข้าวเหรียญหลักของ หลวงพ่อยิดอีกหนึ่งรุ่นนะครับเอา800นะ800 บาท หลวงปู่เอี่ยมนะครับ ปี15นะวัดโคนอนทองแดงผิวไฟนะครับ800 บาท ผิวไฟสวยๆ800รูปหล่อหลวงพ่อขอมปี06กุดกิ่งหน้าหนุ่ม นะกิ่งดังนะครับ สภาพพระสวยเดิม500 บาทนะครับอยู่ในเลี่ยมคลาสสิกหลวงพ่อขอมสุพรรณบุรี500 บาท
สวัสดีค่ะผู้กองสวัสดีค่ะ
สแตมป์หลวงปู่หนูนะครับ92 ปี
เรื่องที่ตกลงว่าไงคะน้องเขาจะต่อหรือว่ายังไง
สแตมป์หลวงปู่หนูวัดทุ่งแหลมราชบุรีนะครับหลังหนุมาน เอา700นะสวยๆ
น้องยังไม่แจ้งเหรอคะ
กิ่งคลองตะเคียนนะครับวัดประดู่ทรงธรรมพิมพ์นิยมนะ มี2พิมพ์นะนี่พิมพ์นิยม
เผื่อพี่จะไปที่อื่นเดี๋ยวส่งอะไรมาอีกไม่อยู่บ้านทำไง
กิ่งคลองเคียนวัดประดู่นะครับ
ก็นั่นแหละ
เอา 800 บาท
ก็แอบไปแจ้ง
สมเด็จหลวงพ่อทบวัดชนแดนนะครับปี17นะ หลังรูปเหมือนใบโพ หลวงพ่อทบวัดช้างเผือกนะครับ พระไม่หักไม่ซ่อมนะ
ค่ะค่ะโอเคหนูก็รอ
เอา1,500นะครับ1,500 บาท เสมาเหรียญชินราชหลวงปู่มหาเจิมนะครับวัดสามงคลนะ เนื้อทองแดง เอา300นะครับ300สภาพสวยผิวหิ้ง เสมารุ่นหนึ่งหลวงปู่มหาเจิมนะครับ1,300เสมารุ่นหนึ่งหลวงปู่มหาเจิม1,300 บาท เหรียญระฆังวัดอัมพวาก็ ปี17นะครับกระไหลทอง หลวงพ่อเกษมนะครับ800 บาท
ว่าไงหมวย
เหรียญหลวงพ่อเอียนะครับกระไหลทองหลัง พระยาอภัยภูเบศรนะครับห่วงตัดนะ900นะครับ900 บาท หลวงพ่อเอียนี่ก็สายเหนียวปราจีนบุรีนะกระไหลทองถ้าห่วงไม่ขาดนี่ต้องมีถึง1,700นะฮะ นีลาหลวงพ่อเชยวัดท่าควายนะครับจังหวัดสิงห์บุรีนะครับเนื้อดิน เอา1,100แล้วกันหลังยัน
อะไรไม่ว่า ตลอดเลย
เอา1,100ขาดทุนนะ อยากขายเฉยๆนะครับ รูปเหมือนหลวงพ่อเกษมนะพระผงรูปเหมือน81ปีหลวงพ่อเกษม400บาทเลี่ยมวินเทจ นี่ให้ดูพระชุดพระเหมาต่อไปเลยนะครับ หลวงปู่หงย้อนยุคนะครับลูกศิษย์สายอีสานร่วมเสกนะครับ3เหรียญ หลวงพ่อสิม นะ หลวงพ่อเกษม 2K นะครับ นี่เหรียญหลวงพ่ออะไรเนี่ยหลวงพ่อพุทธชินราชนะครับ หลวงปู่ทวดนะครับเนื้อผง ล็อกเก็ตหลวงพ่อแพรปี10นะครับ หลวงพ่อแพร วัดพิกุลทองสิงห์บุรีนะครับแล้วก็ หลวงพ่อคูณเนี่ยกี่เหรียญเนี่ย3 4หลวงพ่อคูณปี37นะ5 8เหรียญนะครับทั้งหมดนี่เอา1,200นะครับเนี่ย1,200ให้ยกนี่เลย1,200นะครับสำหรับคนชอบ พระสายเหมาจัดไปเลยนะครับ1,200 บาท นะครับ ให้ยกนี่เลย นะใครสนใจรายการไหนก็ทักไลน์มาเหมือนเดิมนะครับ ID Line ACALLVETE นะครับ Facebook ธนวัฒน์ซับพั่วนะครับเบอร์โทร 0967276947นะครับพระรับประกันทุกองค์นะครับลูกค้าใหม่ช่วงนี้ลูกค้าใหม่เข้ามาเยอะนะครับยังไม่ค่อย รู้ นะยังไม่ค่อยรู้ พระ ทุกองค์รับประกันทุกองค์พระแท้ทุกองค์นะครับมีปัญหา คืนเงินทันทีนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ